สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาไมค์ก่อน เดี๋ยวว่าเราต้องเปิดคอม สวัสดีครับ อยากติดกระดุมให้เอานี่ไงเรียบร้อยแล้วเปล่าเสื้อมันแหวกได้นิดนึงพี่เพชรสวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เบียมสวัสดีพี่ต้นน้ำสวัสดีทุกคนครับจึ้งมาก ขอบคุณครับ <laughs> วันนี้ก็ จะมาขอบคุณทุกคนนะครับเพราะว่าตอนที่เจมกับเจม ไม่ได้แบบอยู่ถ่ายรวมกับทุกคนก่อนเพราะว่าแบบต้องรีบกลับนะครับ ชุบ โอ้ยคนดูเยอะมากวันนี้ โอเคเรา ใช้ไฟคอมดีกว่าไฟนี้มันแรงไป พูดไทยได้ไหมครับ พี่ต้นน้ำรอรูปนะ <laughs> รอรูปพี่ต้นน้ำนะนี่ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่มางานThe Mafia Series นะครับซีรีส์ The Mafia ก็ ปืนกลและคนเพี้ยนนะครับก็ขอบคุณมากๆทุกคนที่มางานแล้วก็ใครที่ไม่ได้มางานนี้ไม่เป็นไรนะครับขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจผ่านทางไลฟ์หรือว่า คนที่ให้ของขวัญด้วยแล้วก็คนที่มางานด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคพี่จีน่า <laughs> วันนี้ดีใจที่ได้เจอพี่จีน่าด้วยนะดีใจจริงๆที่แบบได้เจอทุกคนด้วยครับแบบก็ไม่ค่อยมีเวลาแบบได้คุยกันสักเท่าไหร่เพราะแบบ งานแบบว่าเราต้องไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย สวัสดีพี่เต้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มด้วยนะครับที่แต่งหน้าให้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับ จึ้งมาก <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆครับผมที่ทุกคนไปให้กำลังใจแบบตั้งแต่ ก่อนเริ่มงานนานมากๆแล้วก็แบบจนกระทั่งแบบเสร็จงานอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ที่พี่เน็ตไม่ได้มาด้วยเพราะว่าพี่เน็ตติดเวิร์กช็อปนะครับผมซึ่งทุกคนมีเวิร์กช็อปหมดแต่ว่ายกเว้นเจมคนเดียวเพราะเจมแบบต้องแบบว่าต้องไปถ่ายงานอะไรเงี้ยต้องมางานเปิดตัวซีรีส์ครับก็เลยแบบไม่ได้มา เหนื่อยไหมหรอครับไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ครับ แต่หิวข้าวมากกว่า วันที่9เจอกันวันที่9อ๋อ งาน Idol Fan Fest ใช่ไหมครับเจอกันครับพี่เต้ เจอกันครับ ก็วันที่9ก็งาน Idol Fan Fest วันที่10ก็เป็นงานสัปดาห์หนังสือใช่ไหม ใช่ครับเราพูดได้เพราะเขาประกาศแล้วทางบ้านเขาประกาศแล้วแล้วก็ ใช่ครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ทำไมทุกคนนอนดึกกันจังไม่ต้องถามเราเองทำไมเราถึงนอนดึกยังไม่ไปล้างหน้า Hi everyone, thank you today for support me นะครับ Thank you guys. You are so cute. Thank you for support. Thank you for gift for me. Thank you. แต่นี่คือแบบคิดถึงผมสั้นเหมือนกันนะเพราะว่าไม่ได้ตัดผมสั้นอย่างนี้นานมากๆ ใครที่ไปงานก็กลับถึงบ้านกันด้วยนะครับเอ้ยกลับบ้านกันด้วยนะแบบกลับระวังระวังด้วยนะครับ ขอบคุณอุ้ย เก้าอี้ อย่าลืมหาอะไรทานด้วยนะคะเหมือนกันนะครับผม อายอง อายอเซโยสวัสดีครับ ชอบสีผมนี้ขอบคุณครับอันนี้ก็เป็นสีน้ำตาล น้ำตาลเข้มมั้งใช่แต่แบบพอเจอไฟสีทองแล้วแบบเอ้ยพอเจอไฟสีเหลืองมันออกทองทองอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบของจริงน้ำตาลเข้มครับ ของเจมไม่ได้กัดผมเลยอะแบบเหมือนแค่ย้อมแล้วก็เสร็จเลยเป็นการย้อมผมครั้งแรกในชีวิตที่ไวมากขนาดนี้ก็น่าจะเป็นประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่มางานในวันนี้แบบมาให้กำลังใจมาให้ของขวัญแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูติดตามไลฟ์อยู่ทางบ้านหรือว่าถ่ายรูปมาหรือแท็กอะไรมาอย่างเงี้ยเจมเห็นหมดแล้วนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็ ใครที่ลงรูปในใครที่ลงรูปแชร์รูปหรือในสตอรี่ ให้เครดิตของคนถ่ายด้วยนะครับ เพราะว่าพี่เขาอุตส่าห์แบบไปยืนรอนานๆมากๆก็ฝากให้เครดิตพี่ๆบ้านแอดมินต่างๆหรือไม่ก็แบบพี่เจ้าของภาพที่เขามีเครดิตด้วยนะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมซีรีส์ The Mafia ก็ฉายวันที่ 21 เมษายน 21 เมษายนหรือเปล่าเจมจำวันไม่ได้ทางช่อง GMMTV นะครับก็เวลาประมาณ 5 ทุ่ม ไม่รู้ว่าทุกวันที่เท่าไหร่ ทุกวันเสาร์หรอหรือทุกวันศุกร์ใครรู้ก็ช่วยบอกงานในเมนนี้ได้นะครับเดี๋ยวเจมพูดอีกรอบ เมื่อไหร่จะติดแบบหักคออย่างนี้สักทีอะ หักนิ้วด้วย สวัสดีครับ แต่เจไม่ได้ไลฟ์นานมากอะคนดู 3,000 ถือว่าเยอะมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับ You can speak Indonesia. I don't understand speak Thai. I'm sorry I can't speak English a little bit. Sorry. ซีรีส์เกี่ยวกับอะไรก็ถ้าเผื่อตามเรื่องย่อนะครับซึ่งที่สามารถพูดได้ก็จะเป็นเรื่องย่อเกี่ยวกับ ลูกของมาเฟียที่จะต้องแบบตามหาพ่อของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับใช่พูดได้แค่นี้ <laughs> เป็น Action Love Comedy ครับ Action Love Comedy ฝากติดตามด้วยนะครับ ทุกวันพฤหัสใช่ครับผมก็ทุกวันพฤหัสนะครับเวลา 5 ทุ่มทางช่อง GMMTV นะครับก็ฝากติดตามด้วยขอบคุณมากๆสำหรับข้อมูลนะครับ Hi 你好เจมเป็นลูกมาเฟียเจมรับบทเป็นเพื่อนของ บีมซึ่งบีมรับบทเป็นจุงครับเป็นเพื่อนของบีมแล้วก็เป็นเพื่อนของใครอีกนะที่แบบรับบทโดยพี่รีวอร์ดก็จะมีเจมพี่รีวอร์ดแล้วก็จุงที่แบบว่าเป็นเพื่อนในกลุ่มกันครับ วันนี้น่ารักมากๆและเก่งมากๆขอบคุณนะครับ Your day is so sweet. Thank you. ก็วันนี้ใครไปงานก็รีบอาบน้ำรีบล้างมือกันด้วยนะครับแบบรีบล้างมือรีบฉีดสเปรย์อะไรกันด้วยนะเพราะวันนี้คนไปเยอะมากๆ วันนี้นึกว่าน้องเจจะไปเวิร์กช็อปต่อเจมน่าจะไม่ทันแล้วครับเจมมาถึงห้องก็ประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง แล้วอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ก็บรรยากาศของงานก็คนเยอะมากเจมี่คือตอนแรกกับเจมคิดว่าคนน่าจะไม่ได้ไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบคนไปเยอะมากๆขอบคุณมากๆเลยนะครับตกใจเหมือนกัน character ของนัทเป็นยังไงอะครับก็จะเป็นเด็กเนิร์ดครับเป็นเด็กเนิร์ด เป็นเด็กที่ เป็นเด็กเนิร์ดเป็นเด็ก จะตั้งใจแบบ ตั้งใจเรียนซึ่งขัดกับชีวิตจริงมาก <laughs> เป็นเด็กตั้งใจเรียนเป็นเด็กที่จริงจังอะไรอย่างเงี้ยเป็นเด็กแบบ ที่หัวค่อนข้างไวอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งต่างจาก <laughs> ในชีวิตมาก เนื้อเรื่องก็จะเป็นเกี่ยวกับแก๊งมาเฟียเลยครับผมใช่แบบมีแก๊งนี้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 อะไรเงี้ย แย่งอิทธิพลกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ ใช่ผมแท็กตา ใครเป็นพระเอกเหรอคะ จุงเป็นพระเอกครับส่วนนางเอกน่าจะเป็นพี่มิมี่ใช่ พี่เลี้ยงขับรถถึงบ้านแล้วเหรอ เดี๋ยวเจมก็จะไปแล้วครับผมอีกประมาณ3 นาทีแล้วกันเพราะว่า พรุ่งนี้เจมมีงานอีก ต้องรีบไปนอนหวัดดีเลโอ น้องรัก สงกรานต์นี้พี่เจมไปเที่ยวไหนไหมคะ ไม่รู้ว่าติดงานหรือเปล่า <laughs> ถ่ายจบไปแล้วใช่ครับผมซีรีส์มาเฟียนี่ถ่ายจบไปนานค่อนข้างที่จะนานครับ แล้วแบบเพิ่งจะแบบมีโอกาสที่จะได้แบบเหมือนกับช่วงนั้นจะลงแล้วแต่ติดโควิดนู่นนี่นั่นติดอะไรหลายๆอย่างมากๆแต่อันนี้ก็น่าจะเป็นเวลาที่เขาคิดว่าแบบน่าจะเหมาะสมแล้วเขาแล้วก็เลยแบบน่าจะเอามา ออนในช่วงนี้ครับปลายเดือนเมษาเจอกันครับ เดี๋ยวเจต้องรีบไปล้างหน้าแล้ว เริ่มคันๆแล้ว อุ้ยเอาคอมดับ ติดละ อย่าเล่นกับอนนท์จะมาตอนไหนคะก็ตอนนี้กำลังเวิร์กช็อปอยู่ค่ะแบบ กำลังเวิร์กช็อป เข้มข้นแบบมากๆแบบมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเร็วๆนี้ครับแต่ก่อนที่จะถ่ายอย่าเล่นกับอนนท์ต้องถ่ายเรื่องพี่เจคนกลางก่อน ใช่ I love you new hairstyle thank you ขอบคุณครับ พักผ่อนกันเยอะด้วยนะครับใครที่แบบไปเจอมาอะไรเงี้ยก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่มาหา เจมเอาหน้าใกล้จอเกินไปหรือเปล่าโอเคเอาออกดีกว่า แป๊บนึงนะใครกดขอมา เรื่องมาเฟียมี teaser ยังครับ ถ้าเป็นงานวันนี้ปล่อย teaser ไปแล้วครับแต่ถ้าเร็วๆนี้เจมน่า จะ ลง teaser ใน Slap Monster ครับผม Slap Monster พิมพ์ไปได้ใน Facebook หรือไม่ก็ใน IG เลยครับ Slap Monster เป็นภาษาอังกฤษนะครับ Slap ที่แปลว่าตบส่วน Monster ที่แปลว่าสัตว์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ย ออกก่อนใช่ไหมครับตอนนี้ยังไม่รู้เลยครับว่า กำหนดการเป็นยังไงแต่เท่าที่รู้ก็คือ พี่เจตคนกลางน่าจะเป็นเรื่องเบสหลักของอย่าเล่นกับอนนท์เพราะว่าอย่าเล่นกับอนนท์จะเป็น part 2อะไรเงี้ยครับถ้าเผื่อใครที่อ่านนิยายอะไรเงี้ยก็จะน่าจะรู้ว่าแบบมันเป็น part 2ของอย่าเล่นกับกับเรื่องพี่เจตคนกลาง ใช่ เดี๋ยวไปแล้วนะครับทุกคน Goodness guy has sweet dream แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับวันนี้ขอบคุณจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นของขวัญทุกชิ้นหรือว่าแบบการไปหาหรือว่า ชมไลฟ์ทางบ้านขอบคุณมากๆนะครับที่ support แล้วก็ thank you guys for support me and your gift for me thank you วันนี้เดินพรมหล่อมากอย่างสุดขอบคุณครับพี่นัท ทำผมดีไงพี่นัทก็ทำผมดีพี่หนุ่มก็ทำผมดี ขอบคุณนะครับ เสียงไปละ ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายครับไว้เจอกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ Good night ครับ